สวัสดีครับสื่อมวลชนและพ่อแม่พี่น้อง ประชาชน ที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ นะครับผม มีคำถาม จะมาถาม พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่า ประเทศไทย ชิบหายพอหรือยังครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ตั้งแต่ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ทำรัฐประหาร และยึดอำนาจ มาจนถึงวันนี้7 ปีเต็มๆนะครับ แต่ก็มีบางคนพยายามบอกมาบอกว่า โอ้ยแค่2 ปีเอง ก็ถูกต้องครับ2 ปีมาจากรัฐธรรมนูญ หัวคูณเนี่ยครับ แต่อีก5 ปีที่ก่อนหน้านี้นะครับมันมาจากอำนาจกระบอกปืน มันเป็น5 ปีของรัฐาธิปัตย์ไงครับ ประเทศชาติบอบช้ำ เข้ามาบริหารประเทศวันแรก ก็โกหกหลอกลวงประชาชนมาตั้งแต่ต้นจนถึงทุกวันนี้ก็ยังหลอกลวงและใช้คำโกหกกับประชาชนอยู่ตลอดเวลา ไอ้นายก5+2 คนนี้ บอกว่า เข้ามาแล้วจะรีบคืนความสุขให้กับประชาชนจะอยู่ไม่นาน จนถึงปัจจุบันนี้ประชาชนบอกว่าพวกกูมีแต่ความทุกข์ความสุขที่บอกจะรีบคืนให้ไม่เคยได้รับบอกว่าจะเข้ามาสร้างความปรองดองความสามัคคีให้กับประชาชนแต่กลับกลายเป็นว่าเข้ามาทำให้สังคมของเราแตกร้าวเพิ่มมากขึ้นครับลามไปถึงสถาบันศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ทุกวันนี้แม้กระทั่งประชาชนคนไทยสถาบันต่างๆมีปัญหากันหมดก็มาจากผลงานของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี่เองครับสร้างวาทกรรมล้มเจ้าหรือที่เขาเรียกว่าผังล้มเจ้าที่ผ่านมาใส่ร้ายฝ่ายประชาธิปไตยใส่ร้ายฝ่ายตรงข้าม ทำยังไงครับ ประเทศชาติประชาชนมีแต่ความแตกแยก นี่คือผลงานที่ผ่านมาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วเรื่องผังล้มเจ้านี้นะครับ ไอ้คนที่ทำวาทกรรมนี้นะครับปัจจุบันก็ได้ดิบได้ดีเป็นอธิบดีของกรมประชาสัมพันธ์ แล้วก็ยอมรับเองในศาลว่าเป็นคนทำผังอันนี้ขึ้นมา หลอกลวงโกหกประชาชนว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้นประชาชนคนไทยจะหายจน ปีแล้วปีเล่าปีแล้วปีเล่า จนถึงขณะนี้ไม่ใช่จนอย่างเดียวครับไม่มีจะแดกแล้วครับประยุทธ์จันทร์โอชา ดูถูกเหยียดหยามประชาชน มาตลอดเวลาไม่ช่วยแก้ปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนและเกษตรกรแต่ใช้วาทกรรมทิ่มแทงเหยียบย่ำประชาชนต่างๆนานาอย่างเช่นคนจนเป็นภาระของประเทศ ผู้มีรายได้น้อย ไม่เปลี่ยนตนเองเกียจค้านรอรัฐบาลช่วยเหลือตลอดเป็นไปไม่ได้ นี่คือประยุทธ์จันทร์โอชาครับในหัวสมองเขาคิดได้แค่นี้ไม่ได้คิดว่าจะช่วยเหลือประชาชนได้ยังไงจะขึ้นมาเป็นหัวหน้ารัฐบาล แต่ไม่มีความคิดที่จะวางผังวางแผนให้กับประชาชนในการดำเนินชีวิตจะฟื้นฟูเศรษฐกิจให้ประชาชน เขาอยู่รอดกันไปได้อย่างไรแต่กลับกลายเป็นว่า กล่าวหาว่าเป็นคนเกียจค้าน เขาตื่นทำงานมาก่อนเวลาที่คุณจะตื่นซะอีกนี่มันเป็นเรื่องที่ประชาชนคนไทยอดรนทนไม่ได้กันมาจนถึงทุกวันนี้แล้วนะครับ ประชาชน ไปร้องเรื่องไฟฟ้าแพงก็บอกว่า ก็ใช้จุดเทียนไขเอาไม่ต้องใช้ไฟฟ้า บอกมะนาวแพงก็ให้ไปปลูกเองไม่ต้องไปซื้อ เกษตรกรออกมาร้อง ว่าพืชผลเกษตรกรรมตกต่ำก็บอกเขาว่าเอายกตัวอย่างเช่นข้าว ก็บอกชาวนาว่า ก็เลิกปลูกข้าวแล้วให้ไปปลูกหมามุ้ยแทนชาวนาก็บ้าจี้ไปปลูกหมามุ้ยครับ ปลูกออกมาแล้วยิ่งขาดทุนเจ๊งบงกันไปใหญ่เพราะไม่มีคนรับซื้อหมามุ้ยไงแล้วประยุทธ์จันทร์โอชารับซื้อไหมเพราะแนะนำชาวนาเขาให้ไปปลูกอ่ะ เจ๊งแล้วเจ๊งอีกครับอยู่กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี่แหละน้ำท่วม ก็บอกชาวนาว่าก็เลิกปลูกข้าว ไปเลี้ยงปลาแทน ชิบหายไหมครับประเทศไทยถ้ามีคนอย่างนี้ขึ้นมาบริหารประเทศอ่ะ ไปนครปฐม กลุ่มเกษตรกร สวนมะพร้าวน้ำหอมนครปฐมออกมาร้อง ว่า มะพร้าวน้ำหอมราคาตกต่ำ ก็บอกชาวสวน มะพร้าวว่า ให้เอาน้ำมะพร้าวล้างหน้า วาทกรรมอย่างนี้แหละครับ ประเทศชาติของเรามันถึงได้พังพินาศชิบหายอย่างนี้แหละครับที่เรามีนายกอย่างนี้แหละครับแต่วาทกรรมนี้นะครับ พลเอกประยุทธ์ก็ได้ใช้ครับเพราะหลังจากนั้นไม่นาน ก็ได้ใช้ล้างหน้าให้คนบางคนนะครับไปแล้ว ก็สมดังความตั้งใจของพลเอกประยุทธ์ ยางราคาตกบอกให้เขาเอาไปขายที่ ดาวอังคาร มาวันนี้บอกว่าให้พวกเราไปเก็บขยะบอกพี่น้องประชาชนว่าให้ไปเก็บขยะขาย ไม่รู้ว่าจะร้องไห้หรือหัวเราะดีกับนายกอย่างนี้ รู้ๆนะครับพี่น้องประชาชนคนไทย จะต้องหลั่งน้ำตาให้กับประเทศชาติที่มันชิบหายในขณะนี้ครับพ่อแม่พี่น้อง สถานการณ์โควิดในขณะนี้ เป็นที่รู้กันอยู่ว่า มันแสนสาหัสจริงๆมันหลายสายพันธุ์ที่มันเข้ามาอยู่ในประเทศไทย หลายสายพันธุ์ที่กำลังแพร่กระจายขยายตัวขึ้นมาอย่างเรื่อยๆคนตายจากเชื้อโรคนี้เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันแต่ประชาชน ทำยังไงครับ ไม่มีทางเลือกครับแม้แต่ใส่หน้ากาก ยาที่จะฉีดให้ประชาชนก็ไม่เพียงพอเพราะมันสั่งเข้ามาในอย่างเดียวเองชนิดเดียวเองครับพ่อแม่พี่น้อง สั่งไอ้ยาที่มัน เป็นชนิดที่ ไอ้เฮียคนที่นั่งอยู่บนหัวกระบาลมันนั่นแหละมีหุ้นส่วนใหญ่อยู่ในประเทศจีน กีดกันโรงพยาบาลต่างๆไม่ให้นำเข้าได้ง่ายๆ ตั้งกำแพง ตั้งฐานต่างๆให้มันนำเข้าได้ยากมากสำหรับโรงพยาบาลต่างๆ จนประชาชนเดือดร้อนวุ่นวายกันไปหมด อย่าว่าแต่ประชาชนเดือดร้อนเลยครับ แม้กระทั่งสสเองท่านสุทินคลังแสงหัวหน้าวิปฝ่ายค้าน หรือคุณหมอนายแพทย์ ชลน่านศรีแก้วไปนั่งรอครับ ที่โรงพยาบาลที่ฉีดยานี่แหละครับ พอถึงคิวท่านพยาบาลมาบอกว่า แอสตราเซเนกาหมดเหลือแต่ซีโนแวค สองท่านนี้ก็ไม่ฉีดสิครับ เขามีการตั้งมาตรฐานยาไว้ว่าซีโนแวคเขาให้ฉีดตั้งแต่ระดับอายุเท่าไหร่ถึงอายุเท่าไหร่ ถ้าเลย60ไปแล้วจะต้องฉีดตัวไหน นะฮะแต่ว่า อันนี้กลายเป็นว่า ซีโนแวคไม่พอสส500คนยังไม่ได้รับการฉีด ฉีดไม่ครบไม่ใช่ไม่ได้รับการฉีด แล้วพี่น้องประชาชนตาดำๆอย่างพวกเรา นะครับจะต้องทำยังไงเราไม่มีทางเลือกครับ เป็นภาคบังคับ ว่าต้องใช้ วัคซีน ของบริษัทไอ้เฮียคนนั้นคนเดียว จนเป็นที่อดรนทนไม่ไหวครับ เดือดร้อนถึงเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินของเรานะครับต้องใช้หน่วยงานของท่านที่ท่านบริหารอยู่เนี่ยนะครับมานำเข้า วัคซีน ทุกชนิดที่มีเข้ามาในเมืองไทย เพื่อลดปัญหาต่างๆในการนำเข้าให้กับโรงพยาบาล ทั่วประเทศที่ต้องการจะใช้วัคซีนมาฉีดให้กับประชาชนมาฉีดให้กับผู้ คนไข้ หรือลูกค้าของโรงพยาบาลเป็นทางเลือกของประชาชนที่เขาจะไปฉีด นี่แหละครับเป็นสิ่งที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ทำไว้กับประเทศชาติทำไว้กับประชาชนทำไว้กับสถาบัน ไม่รู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจจนสถาบันนี้นะครับต้องลงมา ทำงานนี้ให้ กับประชาชนโดยพระองค์เอง ฉะนั้นในวันนี้คำถามที่ว่าประเทศไทยชิบหายพอหรือยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และประชาชนคนไทยทั้งประเทศ พวกเราจะยังทนต่อบุคคลคนนี้อยู่อีกหรือไม่ ขอเรียกร้องให้พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ออกมาส่งสัญญาณส่งเสียงดัง ๆ ว่า ประยุทธ์ออกไป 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 ขอบคุณครับ